สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้มาปลูกมะพร้าวพวงร้อยค่ะพี่น้อง นะคะมะพร้าวพวงร้อยเพิ่นก็จะเป็นแบบนี้แหละค่ะ เป็นหน่วยน้อยๆแบบนี้นะคะ คล้ายๆมะพร้าวน้ำหอมแต่ว่าหน่วยเพิ่นจะน้อยกว่ามะพร้าวน้ำหอมนะคะ ใจก็จะขุดหลุมตื้นๆบ่ได้ขุดขุดลึกนะคะ แล้วก็กลบดินข้างๆเฉยๆก็คือเก่าค่ะพี่น้องตรงนี้ก็ให้เพิ่นโดนแสงแดด ก็คือกันกับสวนอื่นที่เพิ่นปลูกแล้วค่ะพี่น้อง เฮ็ดคือกัน แต่ว่าของใจจะบ่ได้หันไปทางทิศตะวันออกนะคะ อันนี้เป็นสระใจก็จะหันเข้าไปหาน้ำเลย ประมาณอาทิตย์หนึ่ง เพิ่นก็จะ ดันขึ้นมาเนาะปลายเพิ่นก็จะงอขึ้นมา อาทิตย์สองอาทิตย์ประมาณนี้ อันนี้ก็เอามาปลูกซ่อมแซมต้นที่เพิ่นตายค่ะพี่น้อง มะพร้าวน้ำหอมตายก็เลยเอามะพร้าวพวงร้อยมาปลูกแทน ที่แรกว่าสิเอามะพร้าวน้ำหอมสีทองเนาะ แต่ที่นี่เพจที่เคยสั่งเพิ่นบอกว่าสินค้าหมด ใจก็เลยเปลี่ยนเป็น มะพร้าวพวงร้อยแทนนะคะ ก็รอชมว่า ผลผลิตสิเป็นจังใด นะคะ อ่าประมาณนี้ค่ะพี่น้องถมนิดเดียวค่ะบ่ถมหลาย อืม แล้วก็หดน้ำปีนี้น้ำหลายแห้งค่ะพี่น้องนะคะน้ำเต็มสระเลยเห็นปะ อืมก็สิเป็นผลดีกับต้นมะพร้าวเฮาเนาะ ช่วงหน้าฝน บ่ได้หดน้ำ แล้วก็อาศัยว่าคันเพิ่นใหญ่แล้วเพิ่นก็สามารถดูด น้ำกินเองได้เฮาบ่ต้องไปหด นอกจากว่ามันจะแรงอีหลีนะคะ ก็ประมาณนี้ก็ปลูกฝั่งนี้แล้วก็ ใจก็จะไปปลูกฝั่งพุ่น นะคะตำแหน่งก็ตรงข้ามกันพอดีค่ะพี่น้อง เป็นมะพร้าวพวงร้อยคือกันหม่องทางนั้นก็ เอาไปซ่อมคือกันค่ะพี่น้อง นะคะก็ฝากพี่น้อง ติดตามผลงานนิดนึงเนาะว่าเออการเฮ็ดเกษตร สิเป็นจังใดแน่นะของสวนพันธุ์ดีนะคะพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาให้กำลังใจค่ะพี่น้องค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ